พีคมากแม่ อั้ม พัชราภา ไปคาเฟ่แต่ดันโต๊ะเต็ม เรื่องฮาจึงบังเกิด หยิบจับขยับตัวทำอะไรก็ต้องมีประเด็นมีกระแสตลอดเลย สำหรับซุปตาร์ดาวค้างฟ้าอย่างอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ ที่ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งเป็นเจ้าของคาเฟ่ที่สาวอั้มตั้งใจจะเข้าไปนั่งชิลสั่งอะไรทานเล่น แต่สุดท้ายดันไม่มีที่ให้นั่งเลยทำให้เธอตัดสินใจกลับ งานนี้เจ้าของร้านจึงออกมาโพสต์ด้วยความสุดเสียดายว่า วันนี้ครับ อั้ม พัชราภามาร้านครับ เด็กเสิร์ฟพม่าบอกโต๊ะเต็มครับ อั้มกลับครับ ทีหลังบอกก่อนเดี๋ยวยกโต๊ะให้ ด้านชาวเน็ตอ่านแล้วต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ ฮ่าฮ่าฮ่า เด็กในร้านไม่รู้อนาคตตกงานวนไป เด็กในร้านซื่อสัตย์มากค่ะ เต็มก็บอกว่าเต็ม